I'ma go get it tonight.
ลง นั่นไงกูว่าพาแล้ว เฮ้ยบ้า
เอ้าเฮ้ยเอ้า เนี่ย ล่วง
เข้า
ตาย
เจ็บแค่
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ว่ะพี่สวย
โอ้แม่พระ
นั่นแหละ
บันไดยิงเราวะ
เจ๋ง
ลอง
ตายซะมึง
ได้
ห้องมันอยู่ไหนวะ
เอ้ย หมดอันนี้มัน
เฮ้ยมี
ว้าว
ปุ๊กระวัง
ไม่เป็นไร
ตรงนี้มี
โอ้
มาเถอะ
มันน่าจะย้ายมันน่าจะย้าย
ใช่สวย
ไปด้วย
พี่กำระเบิดจนแบบ
เดี๋ยวผมไป
มันใกล้ระเบิด
ขอบใจมากครับคุณเสด็จพี่ขอให้ท่านพี่จงมีแต่ความเจริญ
อันนี้
อุ้ยจนโอ้โห
มันเล็งอยู่มันหายตัวได้
แหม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 คุณพระคุณพระ ห้องเหรอครับ
พิมพ์ไปว่า
ผมว่ามันถือว่าเป็นการหยาบ
เพื่อนฉันจะเก็บเอง อุ้ยอุ้ยตายเอ้า พี่เรามีหน้าต่าง
มีพี่ลบ
เฮ้ย